ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ 37 คุณชายมาแล้ว เยี่ยนจิ่วเฉามีจวนของตนเองในเมืองหลวงหลังจากที่เขากลับมาถึงเมืองหลวงก็คลุกตัวอยู่แต่ในจวนจนลุงว่านต้องตักขึ้นมาจากใต้ผ้าห่ม เยี่ยนจิ่วเฉารู้สึกรำคาญใจ ลุงว่านกล่าวอย่างลำบากใจว่าในตอนแรกพระชายาคิดไว้ว่าพวกท่านไปคนเดียวก็พอแล้วหากคุณชายไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปอย่างไรเสียก็ยังมิได้สมรสกันก็นับว่าให้เกียรติจวนสกุลเหยียนแล้วแต่ว่าพระชายาเกิดไม่ว่างกระทันหัน ไม่นานหรอกคุณชายเพียงแต่ไปให้แขกเห็นหน้าสักหน่อยแล้วค่อยกลับ ท่านเคยร่วมเตียงกันแล้วไปพบนางสักหน่อยจะเป็นไรไป ไม่รู้ว่าประโยคใดไปดลใจเยี่ยนจิ่วเฉาเขาตอบตกลงอย่างว่าง่าย ลุงวันที่ยังมิทันกล่าวอะไรมากก็รีบปรีออกไปอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าสั่งคนให้เตรียมรถม้าด้วยกลัวว่านายท่านผู้นี้จะเปลี่ยนใจ จวนสกุลเหยียนเตรียมการไว้อย่างดีเพื่อต้อนรับคุณชายเยี่ยน เจ้าบอกว่าคุณชายเยี่ยนเลือกกินลูกอวีจึงเชิญแม่ครัวใหญ่จากเมืองหลูมา นางเป็นแม่ครัวที่มีความสามารถอาหารของนางใครๆก็ต่างชื่นชมฮูหยินเหยียนกล่าวพลางมองไปยังบุตรสาวซึ่งนั่งอยู่ในห้อง เมืองหลูเป็นแม่นางตู้หรือ ฮูหยินเหยียนหัวเราะฮูหยินหวังก็ได้ยินเกี่ยวกับแม่นางตู้มาเหมือนกันหรือ เคยได้ยินหรือเพื่อที่จะชิมอาหารของนางเมืองหลูข้าก็ไปมาแล้วแต่น่าเสียดาย นางรับลูกค้าเพียง3คนต่อวันเท่านั้นทั้งยังไม่รับจองล่วงหน้านางจะทำอาหารให้ใครกินก็ต้องรู้สึกถูกชะตาเป็นข้าที่โชคไม่ดีเองฮูหยินหวังจากบ้านรองเสนาบดีกรมโยธาธิการกล่าวพลางทอดถอนใจ หากเทียบฐานะกันแล้วรองเสนาบดีกรมทาการเป็นขุนนางระดับ4เหยียนชงหมิงเป็นเพียงขุนนางระดับ5อันที่จริงฮูหยินหวังมิจำเป็นต้องประจบประแจงฮูหยินเหยียนเช่นนี้แต่ใครให้ฮูหยินเหยียนมีบุตรีเป็นฮูหยินของคุณชายเล่า รองเสนาบดีกรมโยธาธิการอยากไปทำงานกับคุณชายเยี่ยนแต่ก็ไม่เป็นผล คุณหนูเหยียนได้ชวนเขามาใช่หรือไม่นั่นเป็นเรื่องที่ดีเหลือเกินในปีนั้นหลงอ๋องก็มาเชิญเช่นกันทว่าเชิญแม่นางตู้ไปไม่ได้ หากเมื่อครู่คือการเยินยอบัดนี้คือการชื่นชมจากใจจริง แม่นางตู้แห่งเมืองหลูผู้นี้เย่อหยิ่งยิ่งนักแม้แต่ตำแหน่งแม่ครัวในจวนอ๋องก็ยังไม่สนใจไม่รู้ว่าแม่นางเหยียนเชิญมาได้อย่างไร ฮูหยินเหยียนมิได้ตอบคำถามนางเลี่ยงประเด็นแม่นางตู้ทุกท่านได้ชิมหน่อไม้หมักหรือยังรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง บรรดาฮูหยินและคุณหนูต่างหยิบตะเกียบขึ้นมาและชิมหน่อไม้หมักในถ้วยทุกคนต่างตะลึงจนปากค้าง รสเปรี้ยวและเผ็ดเย็นสดชื่นตัดมันเมื่อครู่กินขนมกินเล่นไปบัดนี้ได้กินหน่อไม้หมักหนึ่งคำก็รู้สึกสบายเข้าไปถึงกระดูก ฝีมือการทำอาหารของแม่นางตู้สมคำร่ำลือจริงๆฮูหยินหวังกล่าวด้วยความจริงใจ ฮูหยินเหยียนจับมือลูกสาวแล้วยิ้มอย่างมีความในลึกซึ้งว่านี่มิใช่ฝีมือแม่นางตู้แต่เป็นฝีมือของลูกอวี อะไรนะบุตรสาวหรือ ฮูหยินหลายตกใจจนร้องออกมาพร้อมกัน เหยียนหรูอวียิ้มถ่อมตัว ฮูหยินเหยียนกล่าวทั้งรอยยิ้มว่าในระหว่างทางมาเมืองหลวงลูกอวีเรียนรู้สูตรอาหารจากแม่นางตู้วันนี้ขายหน้าเสียแล้วทำให้ฮูหยินทั้งหลายหัวเราะเยาะได้ แขกเหรื่อทั้งหลายต่างตกใจนี่เรียกว่าทำให้ขายหน้าเช่นนั้นแม่ครัวที่บ้านพวกเขาไม่จำต้องผูกคอตายกันเลยหรือ เรียนมาเพียงไม่กี่วันก็สามารถแสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าในใจจะดูแคลนเหยียนหรูอวีทว่าบัดนี้ก็อดเอ่ยคำชื่นชมนางไม่ได้ ฮูหยินเหยียนยิ้มอย่างพึงพอใจตั้งแต่เล็กจนโตบุตรสาวของนางก็ฉลาดเฉลียวกว่าบรรดาพี่ชายอ่านหนังสือก็ดีกว่ากู่ฉินหมากล้อมการเขียนตัวอักษรและวาดภาพพู่กันก็ล้วนช่ำชองกว่าการขี่ม้าและยิงธนูต่างก็โดดเด่นกว่าเป็นไหนๆนับประสาอะไรกับการทำครัวหากมิได้เป็นสตรีไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองหรือเสนาบดีนางก็เป็นได้ บ่าวนางหนึ่งเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วฮูหยินคุณชายเยี่ยนมาถึงแล้วเจ้ากะ ฮูหยินเหยียนดวงตาเป็นประกายรีบไปบอกแม่นางตู้เร็ว รถม้าของเยี่ยนจิ่วเฉามาแล้วจริงทว่ายังมิทันเคลื่อนเข้าไปในจวนสกุลเหยียนรถม้าเคลื่อนไปได้เพียงครึ่งเดียวอยู่ๆก็ได้ยินเสียงฟู่ฟู่เขาจึงแง้มม่านดูก็ได้กลิ่นหอมของน้ำมันต้นหอมและเนื้อแพะลอยมาวูบหนึ่ง เขาชะงักไป หยุดรถ รถม้าหยุดลง ผู้ช่วยรูปร่างหน้าตางดงามลงจากรถม้าอย่างระแวดระวังและก้มตัวลงคุกเข่ากับพื้น เยี่ยนจิ่วเฉาเหยียบลงบนหลังของเขาและเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆระหว่างคฤหาสน์สองหลังกลิ่นหอมลอยมาจากกำแพงสูงเบื้องหน้าเขาจ้องมองอยู่ชั่วประเดี๋ยวหนึ่งเอ่ยปากว่าบันได องครักษ์ที่มาด้วยก็ปราดออกไป แล้วก็กลับมา ในมือของเขาถือบันไดมาสองอันอันหนึ่งพาดไว้นอกกำแพงอีกอันหนึ่งพาดไว้ด้านในกำแพง บันไดทำมุมได้พอดิบพอดีสามารถปีนขึ้นไปได้อย่างมั่นคงโดยที่ไม่ต้องมีคนจับ เยี่ยนจิ่วเฉาปีนขึ้นไปอย่างไม่รีบร้อนเขาปีนขึ้นไปทีละก้าวๆด้วยสีหน้าเย็นชา เห็นได้ชัดว่าเป็นการลอบเข้าบ้านผู้อื่นแต่เขากลับเดินขึ้นไปด้วยท่าทางองอาจประหนึ่งขึ้นครองบัลลังก์ ในมือเถี่ยตั้นน้อยถือต้นหอมจีนที่หยิบมาจากในครัวมือหนึ่งถือชงโหยวปิ่งที่ท่านพี่ทำเขากินอย่างมุ่งมั่นทันใดนั้นด้านหลังก็มีบันไดมาจากที่ใดก็ไม่รู้มีบุรุษผู้หนึ่งไต่ลงมาจากบันไดบุรุษผู้นี้เดินมาด้านหลังของเขา เยี่ยนจิ่วเฉามองเถี่ยตั้นน้อยตั้งแต่หัวจรดเท้าใช้ปลายเท้าอันสูงสักรองบั้นท้ายแล้วนั่งยอง เถี่ยตั้นน้อยหันมาทำตาโต เยี่ยนจิ่วเฉามองเขาด้วยสีหน้าดุดัน เถี่ยตั้นน้อยอ้าปากค้าง เหตุใดพี่ชายจึงงดงามถึงเพียงนี้เล่า งดงามยิ่งกว่าท่านแม่และท่านพี่เสียอีก อยากกินหรือไม่เถี่ยตั้นน้อยยื่นชงโหยวปิ่งที่เหลืออีกครึ่งอันให้ทั้งที่ยังรู้สึกงุนงง คุณชายเยี่ยนผู้ซึ่งในสมองเต็มไปด้วย108วิธีแย่งชิงชงโหยวปิ่งมา งานเลี้ยงเริ่มขึ้นแล้วทุกคนต่างยุ่งจนมือไม้เป็นพันวันแม้แต่อวีซงก็ยุ่งจนมิได้อยู่กับที่ไม่มีใครมีเวลาแวะเวียนไปดูมุมอันเงียบเหงาด้านหลังบ้าน เถี่ยตั้นน้อยเรียกพี่ชายคนงามมากินชงโหยวปิ่งที่พี่สาวของเขาทำด้วยความกระตือรือร้นแล้วจุดเตาไฟทั้งยังค่อยๆอุ่นชงโหยวปิ่งเย็นชืดที่ยังไม่ได้กินในกระทะสักหน่อย คุณชายเยี่ยนใช้ตะเกียบคีบชงโหยวปิ่งขึ้นมาหนึ่งชิ้น ต้องกินกับต้นหอมจีนนะ ข้าไม่กินของพันนี้หรอก หนึ่งเคอผ่านไปลุงว่านนำรถม้าอีก3 คันซึ่งบรรทุกของขวัญตามมาสมทบกับเยี่ยนจิ่วเฉาทว่าบนรถม้าไม่มีใครอยู่เลย เขาจึงปีนบันไดขึ้นไปบนกำแพง และมองเข้าไป ก็พบว่าคุณชายสูงศักดิ์ผู้ไม่กินอาหารบนโลกมนุษย์บัดนี้ดูเหมือนกับชาวนาผู้ยากไร้กำลังนั่งอยู่กับเด็กชาวบ้านซึ่งไม่รู้ว่ามาจากที่ใดทั้งบุรุษตัวใหญ่และเด็กตัวเล็กต่างนั่งเรียงกันหน้าเตาไปมือซ้ายถือชงโหยวปิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าใบหน้าส่วนมือขวาถือต้นหอมจีนที่ใหญ่กว่านิ้วมือเสียอีก ฉีกมันเลยเถี่ยตั้นน้อยพูด กินมันเลยคุณชายเยี่ยนพูด เพิ่มเติมท้ายตอน ไม่กินอาหารบนโลกมนุษย์ใช้บรรยายลักษณะของเซียนในลัทธิเต๋าเปรียบเปรยถึงบุคคลที่วางตนไว้สูงกว่าผู้อื่นไม่สุงสิงกับคนทั่วไป ตอนที่ 38 ขายหน้าประชาชี ค่ำคืนอันหนาวเหน็บเสียงฟ้าร้องดังก้องลมพัดโหมอย่างบ้าคลั่ง รถม้าสองคันเคลื่อนเข้ามาด้านหน้าสำนักบัณฑิตอย่างรวดเร็ว ประตูสำนักบัณฑิตถูกถีบจนพังเลือดสดสดสาดเต็มกำแพงศพของคนที่หนีไม่ทันนอนกองอยู่บนธรณีประตู เกาหยวนกระโดดลงจากรถม้ากลิ่นคาวเลือดคลักคลุ้งจนเขาอดรู้สึกคลื่นเหียนมิได้ ฝูเซิง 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 เขานั่งยองเขย่าร่างไร้วิญญาณซึ่งนอนพาดบนธรณีประตูแต่น่าเสียดายที่ร่างนี้แข็งเสียแล้ว เขาลุกขึ้นยืนด้วยใบหน้าซีดเผือดค่อยๆเดินเข้าไปในสำนักบัณฑิตที่เต็มไปด้วยเลือดไหลนองดุจสายน้ำ เฝิงสวี่ อาโย กู้ชาง เขาเรียกนักเรียนชื่อแล้วชื่อเล่าทว่าไม่มีใครตอบกลับมา สายฟ้าฟาดลงบนห้องโถงใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยรอยเลือดเขามองเห็นบุรุษผู้หนึ่งยืนอยู่ที่บันได บุรุษผู้นั้นสวมชุดพิธีการสีนิลร่างสูงยืนตระหง่านแววตาเย็นเยียบราวกับได้หลอมรวมกับราตรีอันหนาวเหน็บเป็นหนึ่งเดียว เขาพุ่งเข้ามาเกาหยวนรู้สึกประหนึ่งตนเห็นอสูรร้ายแห่งรัตติกาล เกาหยวนกล่าวด้วยความกลัวและโทสะเป็นเจ้าที่ฆ่าพวกเขาเจ้าฆ่าพวกเขาทั้งหมดเลยหรือ มุมปากของเขาเชิดขึ้นด้วยความเย็นชาข้าจะถามเจ้าอีกครั้งบุตรของข้าอยู่ที่ใด เกาหยวนเริ่มขอบตาแดงก่ำพวกเขาไม่รู้เรื่องใหญ่เจ้าต้องฆ่าพวกเขาด้วย บุรุษกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบเช่นนั้นก็หมายความว่าเจ้ารู้เรื่อง เกาหยวนเกรงไปทั้งร่าง ท่านปู่ เสียงควบม้าค่อยๆดังขึ้นเด็กหนุ่มอายุประมาณ 17-18 คนหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างร้อนรน ในตาของเกาหยวนสั่นระริกใครให้เจ้าเข้ามายังไม่รีบกลับไปอีก เฮ้อบุรุษแค่นเสียงหัวเราะ ท่านปู่เด็กหนุ่มปรีเข้ามาข้างกายเกาหยวนมองไปยังบุรุษผู้เย่อหยิ่งคิ้วขมวดเป็นปมข้าจำเจ้าได้ เจ้าคือผู้ที่แย่งห้องใหญ่ชั้นบนที่สถานีส่งสาร กลับไปเร็วเกาหยวนตะคอกด้วยเสียงทุ้มต่ำข้าไม่กลับเด็กหนุ่มชักกระบี่ออกมามองไปยังบุรุษผู้นั้นราวกับจะกินเลือดกินเนื้อหากเจ้ากล้าแตะต้องท่านปู่เพียงปลายผมข้าจะฆ่าเจ้าเสีย บุรุษผู้นั้นได้ยินคำขู่แต่มิได้เหลือบมองแม้แต่น้อยหัวหน้าสำนักบัณฑิตเกาข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งข้าจะนับถึง3หากเจ้าไม่บอกว่าบุตรของข้าอยู่ที่ใดข้าก็จะฆ่าหลานชายของเจ้าเสีย บังอาจเด็กหนุ่มแผดเสียง 1. เม็ดเหงื่อเย็นผุดขึ้นบนหน้าผากของเกาหยวน 2. เกาหยวนกำมือแน่น 3. ข้าบอกเกาหยวนร้องลั่น ช้าไป บุรุษกล่าวจบก็แทงดาบยาวเข้าที่ขั้วหัวใจของเด็กหนุ่ม ชีลินนอนหนูนอนหนูนอนหนูเกาหยวนแผดร้องสุดเสียงพลันลุกขึ้นนั่ง เด็กหนุ่มที่นั่งอยู่ขอบเตียงมองมาอย่างประหลาดใจข้าอยู่นี่ท่านปู่มีอะไรหรือ เกาหยวนเห็นห้องที่คุ้นตามองไปยังเด็กหนุ่มเบื้องหน้าแล้วจึงถอนหายใจยาวๆครั้งหนึ่ง เขาปาดเม็ดเหงื่อบนหน้าผากและกล่าวว่าไม่มีอะไรข้าเพียงฝันร้ายเท่านั้น ฝันว่าอะไรหรือขอรับชีหลินถามด้วยความสงสัย เกาหยวนในตาเบิกกว้างลืมไปแล้ว อ้อชีหลินอุทานขึ้นราวกับเข้าอกเข้าใจเขาเองเมื่อลืมตาขึ้นก็จำฝันของตนไม่ได้เช่นกันอ้อท่านปู่คำสั่งให้กลับไปรับตำแหน่งของท่านมาถึงแล้วตั้งแต่วันนี้ท่านเป็นหัวหน้าสำนักบัณฑิตแล้วเอ๋ท่านปู่ทำไมท่านไม่ดีใจเลยเล่า เกาหยวนมิได้ตอบคำถามเขาเช็ดเหงื่อบนหน้าผากจับแขนของหลานชายแน่นหลินเอ๋อเจ้าสัญญากับปู่เรื่องหนึ่งหลังจากวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าห้ามไปมีปัญหากับคนผู้หนึ่งเป็นอันขาด ใครหรือ เยี่ยนจิ่วเฉา ณลานหลังคฤหาสน์สกุลไปชงโหยปิ่งไส้เนื้อแพะและหัวผักกาดแน่นๆแผ่นใหญ่สองแผ่นได้ลงไปอยู่ในท้องของเยี่ยนจิ่วเฉาเป็นที่เรียบร้อย คุณชายกินจนอิ่มหนำสำราญแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นมาก เขามองไปยังเด็กน้อยที่นั่งข้างๆกำลังจะอ้าปากพูด ข้าชื่อเถี่ยตั้น คุณชายเยี่ยนหุบปากลง แล้วเขาก็จะอ้าปากพูดอีกครั้ง ข้ามาจากหมู่บ้านเหลียนฮวา คุณชายเยี่ยนหุบปากลงอีกครั้งหนึ่ง เขาอ้าปากจะพูดเป็นครั้งที่สาม ชงโหยปิ่งนี่ท่านพี่ข้าเป็นคนทำช่างจำนันจาเป็นที่สุดไม่เพียงแต่พูดเรื่องของตนเองยังพูดเรื่องของผู้อื่นด้วยเขาไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เยี่ยนจิ่วเฉามองเถี่ยตั้นน้อยด้วยแววตาเศร้าสร้อย เถี่ยตั้งน้อยถูกมองเช่นนั้นจึงรู้สึกประหม่าเขายิ้มอย่างเคอะเขินท่านอยากพูดอะไรก็พูดมาเถอะข้าไม่ขัดแล้ว คุณชายเยี่ยนไม่พูดแล้ว เยี่ยนจิ่วเฉาสะบัดชายเสื้อแล้วเดินไปปีนขึ้นบันไดด้วยสีหน้าราบเรียบ เขามิได้กลัวเสียหน้าแต่ลุงว่านกลัวเสียหน้าลุงว่านมีขอบเขตอยู่เสมอเขายืนอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพงรอให้เยี่ยนจิ่วเฉากลับมาจึงปรีเข้ามาด้วยความกังวลใจคุณชายครั้งนี้ท่านทำเกินไปแล้วท่านเป็นถึงคุณชายผู้สูงศักดิ์แห่งเมืองเยี่ยนไฉนจึงไปกินของสุ่มสี่สุ่มห้าจากเด็กแปลกหน้าเล่า ท่านรู้จักเด็กคนนี้หรือท่านรู้หรือว่าเขาเป็นใครไม่กลัวใครแอบลอบวางยาพิษหรือ อย่ากินของของผู้อื่นสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นอันขาดเยี่ยนจิ่วเฉาเห็นด้วย ลุงว่านรู้สึกทึ่งจากนั้นก็น้ำตาคลอเบ้าพยายามมานานถึงเพียงนี้ในที่สุดคุณชายที่หัวแข็งราวกับหินผาก็ฟังเขาแล้ว เยี่ยนจิ่วเฉาชี้ไปยังของขวัญสามคันรถด้านหลังแล้วสั่งองครักษ์ว่าเอาของเหล่านี้ไปให้เด็กคนนั้น เท่านี้ก็เรียกว่าไม่ได้กินของสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วสินะ เพราะเขานำของไปแลกมา ทันใดนั้นลุงว่านก็รู้สึกเข่าทรุดราวกับมีธนูมาปักทั้งสองข้าง ตกใจอะไรมิได้จะไปจวนสกุลเหยียนกันแล้วหรือเยี่ยนจิ่วเฉามองไปยังลุงว่านด้วยสายตาขุ่นเคือง โอ้ท่านยังจำได้อีกหรือว่าต้องไปจวนสกุลเหยียน แต่ว่าไม่มีของขวัญแล้วท่านจะไปมือเปล่าได้อย่างไรกันเล่า ลุงว่านจนปัญญาเขาทำได้เพียงบอกให้เยี่ยนจิ่วเฉานั่งรอบอนอรถม้าส่วนเขาก็รีบกลับไปยังจวนคุณชายห่อของขวัญจนมือไม้พันกัน เนื่องจากไม่มีเวลามากของสามคันรถม้าคงรวบรวมไม่ไหวจึงเหลือเพียงหนึ่งคันรถเล็กๆหิมะบนรถจนเป็นน้ำแข็งกว่าเขาจะลากรถขนของขวัญถึงจวนสกุลเหยียนเยี่ยนจิ่วเฉาก็นอนกอดต้นหอมจีนหลับปุ๋ยไปเสียแล้ว สุดท้ายแล้วเยี่ยนจิ่วเฉาก็มิได้ไปจวนสกุลเหยียน ลุงว่านลากรถขนของขวัญบากหน้าไปพบคุณหนูเหยียนและฮูหยินเหยียน เดิมทีสกุลเหยียนคิดว่าคุณชายเยี่ยนจะมาด้วยตนเองจึงจัดงานเสียเอิกเกริกไม่เพียงเชิญแขกเรือมามากมาย ยังนำป้ายบรรพบุรุษมาจัดวางไว้อีกด้วย แต่ปรากฏว่าผู้มาเยือนนั้นมีเพียงลุงว่าน คุณชายมากเรื่องถึงเพียงนี้ทำให้ลุงว่านเหนื่อยล้าจนดูชรากว่าเดิมไปเป็น10 ปีเขาดูไม่เหมือนพ่อบ้านตำแหน่งสูงแต่กลับเหมือนคนสวนที่ทำงานหนักเสียมากกว่า เมื่อมองไปยังของขวัญที่เขานำมาไม่ว่าจะเป็นแจกันโบราณซึ่งขาหักกระแทกบนรถเก้าอี้เท้าแขนไม้หนานเนื้อทองซึ่งเคลือบหลุดออกไปขูดกับรถลูกพลับแห้งขึ้นราฝ่าบาทพระราชทานให้เมื่อปีที่แล้วลืมกินแต่ก็ลืมโยนทิ้ง คนอื่นๆนี่มิใช่การมาเยี่ยมเยือนบ้านสกุลเหยียนแล้วเป็นการทำให้อับอายเสียมากกว่า ฮูหยินเหยียนถึงกับลมจับแล้วก็ล้มพับไป เพิ่มเติมท้ายตอน ไม้หนานหรือหนานมู่ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เป็นพืชประจำถิ่นแถบมณฑลหูเป่ยและเสฉวนในสมัยโบราณถือเป็นไม้ที่ราชวงศ์เท่านั้นจึงจะใช้ได้ ปัจจุบันนี้เป็นพันไม้คุ้มครองของประเทศจีน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก